สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่โกดังพี่ญาคนรุมวันเสาร์นะครับ วัน ที่14 กันยานะครับ วันนี้มีร้านใหม่นะครับ มีเป็ดพะโล้นะครับ มา เจ้าดังจาก บางเลนเลยนะครับ อยู่ข้างๆร้านเป็ดนะครับ เป็นร้านไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง 20 บาทนะครับ
ย่างร้อนๆจ้ะ ย่างด้วยจ้าที่นี่
บรรยากาศเช้าๆนะครับ 7 โมงกว่าๆนะครับ ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ หนังไก่นะครับ หนังไก่ก็จะอยู่โซนล่างนะครับ มีหนังไก่น่องไก่นะครับ ร้านส้มตำนะครับ ถัดมาร้านส้มตำ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เครื่องเต็มๆแน่นๆนะครับ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว สุโขทัยนะครับ สูตรโบราณ ก็จะมีร้านผักนะครับ ร้านผัก ร้านวุ้นมะพร้าวนะครับ วุ้นมะพร้าวน้ำ ร้านข้าวหลามเจ้าแรกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านน้ำเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนล่างนะครับ โซนล่าง ร้านขนมชั้นนะครับ ผลไม้ลองกอง ร้านข้าวแกงนะครับ ข้าว5แกง10นะครับ แล้วก็น้ำลำไยนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างติดกับร้านขายข้าวแกงนะครับ ใครหาไม่เจอก็ มองหาร้านข้าวแกงนะครับ โอ้ อันนี้ช่วงเช้าๆนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาทนะครับ ลูกค้าเต็มเลย ช่วงเช้าๆนี่ลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวครับ15 บาทนะครับ ก็จะมีร้านผลไม้แอปเปิ้ลนะครับสาลี่ ทอดมันกุ้งพ่อมึงนะครับก็จะอยู่โซนล่างนะครับ ซื้อ10แถม1ไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้ำมันก็มันใหม่ๆกันเลยนะครับ ใส่กลิ้ง ก็ร้านข้าวแตนนะครับข้าวแตน ทอดใหม่ๆทำสดๆราดสดๆนะครับ ถุงละ35 3ถุง100
60 บาทราคาเดียวนะครับ ขอแรกหน่อยได้ไหมครับวันนี้ไม่ได้เตรียมมาเลย
ร้านองุ่นนะครับ
ไม่มี ตอนนี้ที่60 บาท แรกเข้ามาถูกกว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาอีก อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่ถูกนะเพราะว่าเดี๋ยว
ปกติ
คิดถึงใช่ไหมคิดถึงข้างล่างใช่ไหม
อาทิตย์หน้า
อยากขึ้นอยากมาใช่ไหม
จีนมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะโดนน้ำท่วม จะถูกจะแพงกว่านี้
ปกติ90
8 90 80 วันนี้60
องุ่นพวงสวรรค์ครับ
วันนี้60แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ก็60 พรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้ก็60
แต่อาทิตย์หน้าไม่รับปาก
อาทิตย์หน้าอาจจะขึ้น
เพราะว่าจีนเข้าไม่ได้ น้ำท่วม หยุดไป 10 วัน
สุริยาองุ่นพวง
ร้านไอติมนะครับร้านไอติม
ไม่องุ่นธรรมดานะแต่ว่าไม่ใช่องุ่นพวง
ไอติมก็อยู่โซนล่างนะครับ
เอาฝั่งนู้นเบาได้เบาแล้วเผาขึ้นอ่ะ
ร้านปลาส้มนะครับปลาส้มชิ้นละ30 บาทนะครับปลาส้ม ชิ้นใหญ่ๆครับ แล้วก็ร้านกุ้งเผานะครับ
สบายเลย
กุ้งเผากุ้งนึ่ง กุ้งนึ่ง50นะครับกุ้งเผาก็จะมี100 200นะครับ
แต่ดูเพราะว่าตัวยาวของโบก้า
ร้านลูกชิ้นเป็นเอกนะครับ
จำนวน
ทางโน้นก็จะมีร้านขายหมูสดนะครับ ราคาไม่แพง ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์วันที่14กรกฎาคม14 กันยานะครับ ตะเวนแดก Channel ก็จะพามาชม บรรยากาศ โดยรอบๆนะครับ หมูยอ หมูยอนี่เส้นละ50 บาทยาวมาก เป็นลูกชิ้นนึ่ง น้ำจิ้มรสเด็ด ติดกับร้านน้ำยากระป๋องนะครับก็จะเป็น ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี๊ยวต้มนะครับเกี๊ยวต้ม สวัสดีครับ เกี๊ยวต้ม ชิ้นใหญ่ๆครับชิ้น10 บาทนะครับ ลูกชุบนะครับลูกชุบโอ้ วันนี้จัดเยอะมากลูกชุบครับ เหมือนจริงมากครับน่าทานลูกละ5 บาทเองนะครับ
ฮัลโหล มันไกลขนาด เก็บอยู่ร้านนี้เลยจากงานดี
แล้วเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวทอด2 บาทนะครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับ หอยนางรมยำ โซนหน้านี่ก็ ทางร้านพี่ญานะครับก็จะจัดโซนใหม่นะครับก็คือทางหน้าโกดังนี่จะเป็นทางเข้าทางออกนะครับ พอเราซื้อของเราก็ออกมา ขายทาง มาคิดเงินทางด้านนอกนี้ได้เลยนะครับ คิดเงินเราก็เดินออกได้เลยนะครับ ร้านเค้กนะครับร้านเค้กอร่อยดูดนิ้วชิ้นละ20 บาทนะครับ ดูลูกค้าซื้อครับ กาแฟบัง ปลาทูครับปลาทู สด เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ราคาถูก
ลองชิมเลยนะ
ครับ ก็ผลไม้นะครับ มีเงาะ มีมังคุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นทอดมันปลากรายนะครับ
เราส่งภาษาลงไปได้
ข้าวหมกไก่นะครับข้าวหมกไก่ข้าวผัดนะครับ ปลาทูอีกหนึ่งร้านนะครับ
แกด้านนี้
แล้วก็เราจะมีเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเด็ก ของเล่นนะครับผ้าถุงก็จะอยู่ในเต็นท์ข้างๆศาลปู่นะครับ ก็ร้านกล้วยทอดนะครับร้านกล้วยทอด ถัดมาร้านกะหรี่ปั๊บนะครับ มันจะเป็นร้านทุเรียนทอดของเจ๊มดนะครับ มีทุเรียนทอดทุเรียนกวน แล้วก็ทุเรียนพลูนะครับทุเรียนพลู ผลไม้แช่อิ่ม
สวัสดีค่ะเป็นที่ถือกล่องส่ง100 บาทเพียงได้นะคะ ไม่ต้องสั่งไม่สั่งได้เลยสะดวกค่ะ
หมูปิ้งโบ๊ะบะนะครับ พี่ซากุ้งแล้วก็ หมูอบผู้ใหญ่วัน ขนมหวานนะครับ
สวัสดีค่ะลูกค้าด้านนี้นะคะเลี้ยวมานะคะมีเค้กโบราณนะคะ ขนมไทยกรอบก็มีจำหน่ายด้วย ขนมไทยกรอบค่ะหมูกรอบดราม่า ใช่ไหมคะ
ก็จะมีห่อหมกนะครับห่อหมก35 บาทนะครับ35 3ห่อ100นะครับ ทำสดๆร้านนี้อร่อยนะครับ ซาลาเปา ขนมตาล ขนมถ้วย ก็มีเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวทรงเครื่องนะครับ ห่อหมก20 บาทอีกหนึ่งร้านนะครับ เต้าหู้ทอดโพธาราม ไข่หงส์ ข้าวผัดมาดามเก่งไม่ใช่ข้าวผัดนะครับ ผัดไทยมาดามเก่ง กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายทอด
สวัสดีค่ะ
อันนี้มีกุ้ยช่ายทอดแล้วก็กุ้ยช่ายสด
ใช่ค่ะวันนี้เรามีเรื่องสดนะคะมีหน่อไม้เผือกมันแก้วค่ะ
หน่อไม้เผือกมันแก้ว
แล้วลองเอามาทอดได้ทอดฟรีนะคะใครอยากทานทอดแจ้งได้เลยค่ะ
ไปผัก แบบทอดเนี่ยอร่อยเลย
ไส้ทะลัก ขอบคุณนะคะ
ครับ
หมามาค่ะ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย หมูกรอบหมูกรอบอยู่ข้างบนหมูกรอบ ขนมไข่ตายายนะครับ
สวัสดีค่ะลูกค้าไส้กรอกไม้ละ10
แล้วก็
บาทนะจ๊ะหมูกรอบกล่องละ 100 ค่ะ
อะไรนะ ครีมฮอนนะครับน้ำส้ม
มาแน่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  ไม่หมดคือ
หมูสะเต๊ะนะครับหมูสะเต๊ะ
หมูกรอบนะคะหมูกรอบกล่องละ100 บาทสวัสดีค่ะ
ขนม
อันนี้เป็นกุยช่ายนะคะ
เค้กโบราณ 20 บาทนะครับ
กุยช่ายนึ่งสดจ้า
ไส้กรอก หมูอบ
กุยช่ายแก๊สหมดแล้วจ้า
ข้าวหมูอบ
ขอบคุณค่ะ
ร้านพี่ป่องนะครับหมูทอดปลาทอดนะครับปลาทอด ก็จะมีข้าวผัด20 บาทนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ข้าวอะไรกะเพราหมูคลุกข้าวค่ะ สวัสดีค่ะได้ชิมก่อนได้นะคะ
หมูสะเต๊ะนะครับ หมูสะเต๊ะอยู่ข้างบนนะครับอยู่หน้า ร้านจ่อเบเกอรี่นะครับ
ฟรีนะคะ
อีกซอยหนึ่งนะครับซอยสุดท้ายก็จะมีจ๋อ เบเกอรี่แล้วก็สติงกระดิ่งแมวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม เลอปี้น้ำส้มนะครับแล้วก็ สาลี่นะครับขนมสาลี่ มาจากสุพรรณนะครับแล้วก็ปลาทู นะครับ ปลาทู มีหลายราคานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ มีจ้อท่าฉลองครับ น้ำตาลมะพร้าวสด ข้าวขาหมูนะครับ20 บาท แล้วก็มีจ้ออ่างศิลา หมูแผ่นทอด แคบหมูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีโค้กวุ้นนะครับโค้กวุ้นแล้วก็ ขนมบ้าบิ่น แล้วก็นายหนุ่ม ข้าวเหนียว หมูแดดเดียวนายหนุ่มนะครับ นี่จะเป็นขนมบ้าบินนะครับ วันนี้ร้านปลาหมึกย่างยังไม่มานะครับ ก็มี Slurpee แตงโมนะครับ Slurpee น้ำมะนาว Slurpee สตรอเบอรี่นะครับ มีให้เราเลือกสรรมากมายนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ตะเวนแดก Channel ก็ต้อง ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเราก็ มาอัปเดตกันเช้าๆนะครับช่วง7 โมงกว่า8 โมงนะครับ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก FC หรือว่าฝากผู้ติดตามใหม่นะครับ หรือผู้ชมที่เข้ามาใหม่ใคร ยังไม่เคยกดติดตามกด ขอ แรงกำลังใจนะครับก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ